ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่นำเสนอข้อมูลล่าสุดรีวิวเชิงลึกและความคิดเห็นจริงเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลก หากคุณเป็นคนรักยานยนต์ชอบความแรงเทคโนโลยีและดีไซน์ที่โดดเด่นที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Honda Rebel 1100 รุ่นปี 2026 รถครุยเซอร์ขนาดใหญ่ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยอย่างลงตัว ทั้งในด้านสมรรถนะการออกแบบและความสะดวกสบาย Honda Rebel เป็นตระกูลรถที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ด้วยความที่ขี่ง่ายควบคุมได้ดีและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Rebel 1100 รุ่นปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 1083 ซีซีแบบ 2 สูบเรียง ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ในแอฟริกาทวินแต่ปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับสไตล์การขี่แบบครุยเซอร์ เครื่องยนต์ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้อย่างนุ่มนวลและมั่นใจ ทั้งในการขี่ในเมืองหรือทางไกล สิ่งที่โดดเด่นของรุ่นนี้คือการให้ตัวเลือกเกียร์ 2 แบบ คือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับสายขี่คลาสสิก และระบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch Transmission หรือ DCT ที่ให้ความสะดวกสบายสูงสุดสามารถเลือกขี่แบบออโต้หรือเปลี่ยนเกียร์เองได้ผ่านปุ่มควบคุมบนแฮนด์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Honda และเป็นเหตุผลที่ทำให้ Rebel 1100 เป็นครุยเซอร์ที่หลากหลายที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ดีไซน์ภายนอกของ Rebel 1100 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์แบบ lean low และดูแข็งแกร่งแต่ได้รับการปรับแต่งให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างชัดเจนและดูดุดันมากขึ้น ถังน้ำมันทรงโค้งต่อเนื่องกับเบาะนั่งอย่างลงตัว สีใหม่ของปีนี้เช่นสีฟ้าเมทัลลิกและสีดำด้านให้ความรู้สึกหรูและลึกลับในเวลาเดียวกัน งานประกอบโดยรวมแน่นหนาวัสดุดูดีและจับต้องได้จริง ในส่วนของความสบาย Honda ใส่ใจอย่างมากกับการจัดท่านั่งและระบบช่วงล่าง เบาะนั่งต่ำทำให้ผู้ขี่ทุกส่วนสูงสามารถแตะพื้นได้ง่าย แฮนด์บาร์กว้างและวางตำแหน่งได้เหมาะสมกับเท้าที่ยื่นไปข้างหน้าเล็กน้อย ทำให้ขี่ได้สบายแม้ทางไกลระบบกันสะเทือนหน้าแบบโช้คหัวกลับโชวะขนาด 43 มิลลิเมตรและโช้คหลังคู่ที่ปรับ preload ได้ ให้การซับแรงกระแทกดีเยี่ยมบนถนนขรุขระ ในด้านการควบคุม Rebel 1100 มีความสมดุลระหว่างความคล่องตัวและความมั่นคง แม้จะเป็นรถครุยเซอร์แต่การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจด้วยจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำและเฟรมที่แข็งแรง ระบบเบรกคู่หน้าพร้อมคาลิเปอร์แบบเรเดียนและดิสเบรกหลังให้แรงหยุดที่ยอดเยี่ยม พร้อมระบบ ABS และ Traction Control ที่ปรับค่าการทำงานได้หลายระดับ เพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน รุ่นปี 2026 ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากขึ้น โดยใช้คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire และโหมดการขี่ให้เลือกเช่น Standard Sport Rain และโหมด Custom ที่สามารถตั้งค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์ แรงเบรกเครื่องยนต์และระบบควบคุมลื่นไถลได้ตามใจผู้ขี่ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล LCD แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับเกียร์และระดับน้ำมันพร้อมระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้ขี่ทางไกลได้สะดวกสบาย สำหรับการเชื่อมต่อรุ่นปี 2026 มีฟังก์ชันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธทำให้ผู้ขี่สามารถฟังเพลงรับสายหรือใช้งานนำทางได้จากแฮนด์ควบคุมโดยตรง ฟีเจอร์นี้ช่วยให้การเดินทางในแต่ละวันสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ในด้านประสิทธิภาพการใช้งานจริง Rebel 1100 ให้ความประหยัดที่ดีเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ถังน้ำมันจุ 13.6 ลิตรเพียงพอสำหรับการเดินทางระยะกลางถึงไกล เบาะนั่งนุ่มและมีรูปทรงที่รองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการขี่นานๆ อีกทั้งยังมีอุปกรณ์เสริมจาก Honda ให้เลือกมากมาย เช่นกระเป๋าข้างแร็คหลังและชิลบังลมเพื่อเพิ่มความสามารถในการท่องเที่ยว Rebel 1100 เป็นรถที่เหมาะกับทั้งผู้ขี่หน้าใหม่ที่อยากอัปเกรดไปสู่รถขนาดใหญ่ และผู้ขี่มากประสบการณ์ที่ต้องการครุยเซอร์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ง่ายต่อการดูแล จุดเด่นคือความสมดุลระหว่างพลัง ความสบายและความมั่นใจในการขี่ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ไม่ง่ายจะพบได้ครบในรถรุ่นเดียว ในด้านราคา Honda ยังคงตั้งราคาให้คุ้มค่าเหมือนเดิม เมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน Rebel 1100 ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ให้ฟีเจอร์ครบครันในราคาที่จับต้องได้ และยังคงคุณภาพระดับสูงที่แบรนด์ Honda ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือ โดยสรุป HondaRebel 1100 ปี 2026 เป็นครุยเซอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์มันเป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากได้ทั้งความแรงและความสบายในการขี่ทุกวัน ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือทางไกล Rebel 1100 ก็พร้อมตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง ขอบคุณที่รับชม New Car Review ช่องที่รีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกอย่างละเอียดและตรงไปตรงมา หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรุ่นใหม่ๆ และการทดสอบขับที่น่าสนใจอีกมากมายในอนาคต